บรรยากาศในการออกรับบิณฑบาต
กอดแน่นเลย
มัน
ของ พระธุดงค์
ขนาดกอดไม่ดี
จำนวน560รูปนะครับยอดปัจจุบันนี้นะครับ
เสียเส้นไม่ไหวหรอกมันไอ
ครับครับไอ
ท่ามกลางหมอกบนอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับ หมอกกำลังสวยอากาศกำลังเย็น แต่เมื่อคืนนี้ไม่เย็นนะครับร้อน
อย่า ไม่ต้องมาหรอกว่า
กลัวอยู่ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ
เป็นไรไปวะ เพราะว่า
ตกท่านก็ไม่ทุกข์หรอกครับพระธุดงค์มาเพื่อที่จะพบกับความทุกข์อยู่แล้ว
เขารู้ว่าผมไม่ ใช่ ผมน็อกไป
ฝนตกก็เปียกครับเปียกได้ก็แห้งได้
มี
แต่ตอนนี้หมอกกำลังลง
ใจไม่ไหวไม่พอ
เป็น ปล่อยๆลงมาคล้ายๆกับฝนตกนะครับแต่ไม่ใช่ฝนตกเป็นหมอกนะครับที่เห็นนะครับมืดนะครับ ดวงอาทิตย์ยังไม่เห็นนะครับ เช้าวันที่ 12 ธันวาคม 2566 ครับ วันนี้วันเป็นวันพระ อนุโมทนานะครับใครไม่ได้มาด้วยก็อนุโมทนาเอานะครับหรือใครอยากจะมาทำบุญกับพระร้อยวัด ก็มาตั้งโต๊ะรอใส่บาตรได้นะครับ ก็จะอัปเดตในแต่ละวันว่าถึงไหนยังไงนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดช่วงนี้จะลงเทป เป็นหลัก เพราะว่า มันไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับแล้วก็ไฟฟ้าจำกัดนะครับ แหล่งพลังงานเรามีจำกัด ก็เลยต้องใช้วิธีการบันทึกเทปเอานะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็พอบรรยายได้นะครับแต่ว่าพอ ถึงบางจังหวะที่ท่าน เร่งเดินหรือว่าช่วงเวลาที่ท่านกำลังภาวนาอะไรเงี้ยครับก็จะไม่มีการบรรยายนะครับเพื่อไม่เป็นการรบกวนครูบาอาจารย์ที่ท่านกำลัง เดินไปแล้วก็ภาวนาไปด้วยนะครับ ท่านมาเพื่อเป็นการฝึกตนนะครับไม่ได้มาเพื่อความสบายนะครับ คณะนี้ไม่มีความสบายนะครับ หลวงตาชื่นเนี่ยก็เคยมาเดินกับคณะนี้หลายรอบนะครับหลวงตาชื่นที่ หลายๆท่านคุณเคยได้ยินชื่อของท่านเนี่ยนะครับก็มาเดินกับพระอาจารย์จรัญเมื่อสมัยสัก10 ปีที่แล้วนะครับสมัยที่ท่านบวชใหม่ๆนะครับท่านก็มาเหมือนกัน นะครับมากับคณะอาจารย์จรัญนี่แหละนะครับ ก่อนที่ท่านจะออกไป เดินเดี่ยวหลังจากได้วิชามาเยอะแล้วนะครับครูบาอาจารย์ในที่นี้ก็ต่อไปก็อาจจะกลายเป็นเกจิอาจารย์ใหญ่ในอนาคตนะครับ ใครจะไปรู้ได้นะครับถ้าท่านไม่สึกซะก่อนแล้วก็ไม่มรณภาพเสียก่อนนะครับ แต่ถ้าท่านยังอยู่นะครับยังอยู่ในภาคกาสาวพัสเนี่ยรับรองได้ว่าท่านได้เป็นครูบาอาจารย์เป็นเกจิแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นประวัติจารึกว่าครั้งหนึ่งท่านเคยมาเดินในคณะนี้เหมือนกันนะครับ นะครับ มาดูนะครับให้ชื่นชมบรรยากาศอนุโมทนาครับตอนนี้ วันนี้ผมเดินท้ายแถวนะครับเพราะเมื่อวานนี้ผมอยู่หน้าแถววันนี้จะอยู่ที่ท้ายแถวนะครับ ช่วงนี้เดินลงมาถึงหมู่บ้านแล้วก็มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่แถวนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านชาวไร่ ตรงนี้เป็นลานข้าวโพดไม่ใช่นี่เป็น พื้นที่ของชาวบ้านเป็นไร่ข้าวโพดส่วนใหญ่นะ มองไม่เห็นภูเขาเลยนะครับด้านหลังดู ตัวนี้เป็นภูเขาใหญ่นะครับที่เรามองเห็นเป็นมืดๆเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีภูเขาละหมอกบังหมดนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนนะครับเช้านี้เย็นสบาย เดินไปหลับไปนะครับ ครับมีหลายสัญชาตินะครับที่มาร่วมเดินนะครับมีภิกษุมาจากหลายชาตินะครับเวียดนามก็มีนะครับลาวก็มีนะครับเขมรก็มีนะครับ พม่าก็ยังมีเลยครับมาร่วมเดินในคณะนี้นะครับ เรียกว่า ในภูมิภาคอินโดจีนเรามาครบทุกประเทศนะครับ เป็นการเดินธุดงค์นานาชาติจริงๆนะครับ มีโอกาสก็มาร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับกับ พระธุดงค์นะครับเราจะสังเกตว่าท่านจะเดินที่เส้นขาวนะ สังเกตไหม เราจะเห็นว่าพระท่านจะเดินที่เส้นขาวเป็นหลักนะครับสาเหตุที่เดินเส้นขาวเนี่ยเพราะว่า เส้นขาวเนี่ยมันจะไม่เจ็บเท้าครับมันจะนุ่ม งั้น ทางหลวงช่วยขีดเส้นใหญ่ๆหน่อยนะเผื่อพระธุดงค์ท่านเดินผ่าน เนาะ อย่าขีดเส้นเล็ก ขีดเส้นใหญ่ๆหน่อย ช่วยพระธุดงค์ได้เยอะเลยนะครับ คือช่วงนี้เท้าเริ่มเจ็บนะครับเท้าเริ่มอักเสบนะครับท่านใดที่ บริจาคยาแก้อักเสบยาแก้ปวดมาตอนนี้ได้ใช้แล้วนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ 2-3 วันนะครับ พอหลังจาก 4-5 วันนี้ไปยาก็จะไม่ได้ใช้ละเพราะว่า ร่างกายอยู่ตัวแล้วนะครับก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยกันละ ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับยาจะเปลืองหน่อยนะครับ เริ่มระบมเริ่มอักเสบเริ่มเจ็บเริ่มปวดกันแล้วนะครับเริ่มพบกับความทุกข์แล้วนะ วันนี้อาจจะทุกข์หนักครับ เดี๋ยวแดดออกเถอะเดี๋ยวจะรู้ โชคดีที่นี่นะครับถนนเส้นนี้เส้นใหญ่มากนะครับ เส้นอำเภอลี้ บ้านแม่ก้อนะครับเป้าหมายเราจะไปพักฉันที่บ้านแม่ก้อนะครับ ท่านใดอยู่ในแถวนี้นะครับอยู่ใกล้แถวนี้เขตลำพูน หรือใกล้ๆเนี่ยก็มาร่วมทำบุญได้เลยนะครับ